ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันยังคงเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องเร่งแก้ไข ข้อมูลจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตรพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเรื่องร้องเรียนเจ้าหน้าที่ของรัฐและหน่วยงานภาครัฐจำนวน หนึ่งร้อยสี่ เรื่อง ในจำนวนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ เก้า เรื่อง และยุติเรื่องแล้ว เก้าสิบห้า เรื่อง ด้านนายอภิชาติปุญญธัญพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรเปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปปช.มีนโยบายสำคัญด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภายใต้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยภาครัฐได้ร่วมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริต เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต ขณะที่ภาคประชาชนร่วมเป็นหูเป็นตาในการแจ้งเบาะแสการทุจริตเข้ามายังสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตร ผ่านเครือข่ายชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดพิจิตร ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน พร้อมวางเป้าหมายขยายเครือข่ายยกระดับเป็นชมรมระดับอำเภอให้ครบทั้ง สิบสอง อำเภอ
มีการสร้างเครือข่ายนะครับสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดพิจิตรนะครับโดยการขยายเครือข่าย ลงไปสู่อำเภอนะครับเพื่อ ให้เป็นหูเป็นตานะครับในการแจ้งเบาะแสเข้ามายังสำนักงานปปช.จังหวัดพิจิตรนะครับจะมีการคัดกรองเครือข่ายด้วยว่าให้คนที่เข้ามาร่วมในชมรมของเรานั้นน่ะมีเป็นคนที่มีจิตอาสาที่จะปกป้องและรักษาผลประโยชน์ของท้องถิ่นตัวตัวเองนะครับ
นางพนิพาพันพรหมผู้ประกอบการร้านถ่ายเอกสารและทำป้ายจังหวัดพิจิตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นภาคธุรกิจที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ มีความพึงพอใจกับการทำหน้าที่ของปปช.รวมทั้งในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทย ก็มีหน้าที่ช่วยเป็นหูเป็นตาในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ด้วยหวังว่าปัญหาดังกล่าวจะหมดไปจากสังคมไทย
แม่ก็เห็นด้วยกับกับการทำงานของเขาค่ะก็ขอชื่นชมหน่วยงานนี้ที่เขาทำงานได้อย่างเต็มที่ในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่งเนี่ยก็ช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยมองให้ความร่วมมือกับหน่วยงานค่ะ
เราทุกคนมีส่วนร่วมแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้ หากพบเห็นเบาะแสการทุจริต แจ้งสำนักงานปปช.ประจำจังหวัด หรือสายด่วนปปช.หนึ่งสองศูนย์ห้า อย่าปล่อยให้เกิดการกระทำผิดรอบๆตัวคุณ ไม่ทนไม่ทำไม่เฉย รวมไทยต้านโกง ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายงาน